Until you find your way back home.
ก็อยู่ผมนะครับกับ KRITARM RB วันนี้ผมก็จะมาสอน combo ตัวในเรื่อง Fate กันนะครับ อ่ะ เออตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันชื่ออะไรนะครับ อ่ะ เป็นตัวที่ถือหอกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขั้นแรกครับจะมารีวิว skill กันก่อนเลย อ่ะ skill แรกนะครับ จะเป็นการแบบผลักศัตรูแบบนี้นะครับ อ่ะ ซึ่ง skill ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ skill สองนะครับ อ่า จะเป็นการผลักศัตรูไปแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบการ warp ไปนะครับ การ blink นะครับ skill ที่สามสามารถใช้ในระยะไกลได้นะครับ อ่า เป็นการพุ่งแบบนี้นะครับ เมื่อโดนศัตรูก็จะเป็นการฟันสามทีแบบนี้นะครับ อ่า ส่วน skill ที่สี่นะครับ เป็นการแบบกระโดดขึ้นไปแบบนี้แล้วก็พุ่งไปตัดหน้าแบบนี้นะครับ อ่า เป็นตัวที่แบบเล่นง่ายแบบมากๆเลยนะครับ ส่วน combo นะครับ ขั้นแรกนะครับให้ท่านผู้ชมพุ่ง skill สามไปก่อนนะครับ ในการใช้ skill หนึ่ง จากนั้นให้เรา warp ด้วย skill สองนะครับ เมื่อพุ่งไปแบบนี้นะครับให้เราใช้ skill สี่นะครับ จากนั้นเราตีหนึ่ง สอง ให้เรากดให้เรากด spacebar นะครับ อ่า มันจะเป็นการพุ่งแบบ มันจะเป็นการตีแล้วแบบเหมือนแบบยกขึ้นฟ้าหรือบางทีก็เตะไปตรงอื่นนะครับ อ่า skill เอาใหม่นะครับ combo ใหม่นะครับ skill สามนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่ง แบบช้าๆเลยนะครับ skill ที่สอง จากนั้นก็ให้เราเดินไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่ จากนั้นเราก็ตีกดกดเอ่อกดไอ้นี้นะครับ ตอนที่แบบท่านผู้ชมแบบพุ่งกำลังจะลงพื้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเอ่อ spacebar ค้างไว้นะครับ จะได้กดตีหนึ่งแบบนี้นะครับ อาจจะกลายเป็นจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าส่วนเลือดศัตรูก็จะเหลือนิดนึงนะครับ หรือบางทีอาจจะตายเลยก็ได้นะครับ อ่าส่วน combo ที่สองกันนะครับ อ่าเป็น combo ระยะใกล้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ โอเคจากนั้นท่านผู้ชมพุ่งไปนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่ อ่า คือจะแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำแบบช้าๆให้ดูนะ นี่คือเดี๋ยวลอง combo ก่อนนี่นะ skill ที่หนึ่ง ดูแล้วก็ skill ที่สอง skill ที่สาม ตอนนี้ท่านผู้ชมใช้ skill ที่สามนะครับ ให้โดนตัวนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าไม่โดนตัวมันจะพุ่งไปตรงอื่นนะครับ ส่วนนี้ครับแบบสมมติศัตรูวิ่งมาใช่ไหมครับ ประมาณตรงนี้ครับให้เราใช้ skill ที่สี่นะครับ สามารถโดนต่อได้นะครับ แล้วก็ แบบนี้ คือเป็นแบบตัวที่เล่นง่ายมากนะครับ แล้วก็ combo มันก็ไม่ได้แบบ เออยากอะไรเลยนะครับ อ่า combo ต่อไปนะครับ เป็นเอ่อ combo ไหนแล้วนะ blink ไปนะครับ อ่าระยะไกลนะครับ สมมติท่านผู้ชมตีศัตรูค่อยแบบ blink แบบนี้ครับ จากนั้นก็ใช้ skill ที่สามนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่นะครับ ก็คือ สองสามสี่ แบบนี้ ง่ายๆเลยนี่นะครับ จากนั้นก็ใช้ skill ที่สามนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งนะ แล้วก็ skill ที่สี่นะ ก็คือ สองสามสี่ แบบนี้ ง่ายๆเลยให้ใช้ skill ที่สี่นะครับพุ่งแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ skill ที่หนึ่งนะครับ จากการให้ blink ไปด้วย skill ที่สองนะครับ จากนั้นใช้ skill ที่สามนะครับ คือไอตอนที่ท่านผู้ชมใช้ skill สามนะครับถ้าอยู่ในระยะใกล้มากนะครับ เออ trick นะครับ คือแบบ ถ้าระยะใกล้มากนะครับท่านผู้ชมอยากหนีนะครับให้ท่านผู้ชมพุ่งไปใกล้ๆนะครับ นี่นะครับเราจะพุ่งมาไกลกว่าศัตรูนะครับศัตรูจะกระเด็นมานะครับนี่นะครับแล้วก็ damage จะแบบน้อยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ปัดดาบไง เป็น skill ที่แบบถือว่าก็ใช้ได้นะครับ skill สามใช้ทั้งหนีใช้ทั้งต่อสู้ได้นะครับ ก็คือแบบอืมมันสามารถใช้ได้แบบนี้นะครับคือแบบ ถ้าถ้าท่านผู้ชมพุ่งมันจะเป็นการแทงศัตรูนะครับมันจะไม่ได้เป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับ อ่ามันจะเป็นการแทงศัตรูจากตรงนี้แทนนะครับอ่าดูใหม่นะครับ นี่นะครับอ่า จะเป็นการแทงแบบนี้นะครับแล้วถ้าท่านผู้ชมอยู่ในระยะใกล้กว่านี้นะครับระยะนี้นะครับ มันจะเป็นการพุ่งแล้ว ปุ้มแล้วก็แบบท่านผู้ชมจะไปตรงนู้นนะครับส่วนไอ้นี่ก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ ส่วนถ้าท่านผู้ชมอยู่ระยะไกลแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะสามารถพุ่งมาแล้วก็แทงแล้วก็มันจะฟันตืบตืบตืบอ๋อแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับ และนี่นะครับเป็นระยะใกล้นะครับ อ่านี่นะครับท่านผู้ชมจะพุ่งมาไกลแทนนะครับส่วนดัมมี่จะอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยู่ในระยะไกลมากนะครับอ่า แบบนี้นะครับเป็นอ่ะประมาณนี้ก็ได้นะครับ คือให้ห่างให้ห่างสักประมาณหนึ่งบล็อกนะครับ ท่านผู้ชมมาอยู่ประมาณสองบล็อกตัวนี้ก็คือได้แล้วนะครับ อ่าจะฟัน combo ติดแล้วนะ อ่าง่ายๆเลยสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครก็ชอบใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับอ่า ขอบคุณครับ